จริงๆ ถ้าเป็นเรื่องแค่ความแตกต่างแล้วก็เอ่ออีกใจอีกใจนึงก็คือรู้สึกว่าความรักไม่ว่าจะเพศไหนอะค่ะมันมันสามารถเกิดได้หมดเลย ไม่ว่าจะกับชายหญิงหรือไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเป็นหญิงหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าความรักระหว่างคนคนทั่วไปที่ได้เจออะค่ะรักสามเศร้ามันสามารถเจอคนแฟนเก่ากับคนใหม่ที่เข้ามามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันเป็นความสัมพันธ์ทั่วๆไปแต่ว่าเราอยากให้เรื่องเนี้ยมันมันสื่อถึงความสัมพันธ์ทั่วไปแต่มีความพิเศษอยู่ในนั้นก็เลยเลือกเป็นเรื่องนี้ค่ะ
แล้วเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยค่ะอันอันนี้คือเอามาจากนิยายไหมคะหรือว่า
นิยายใช่ค่ะนิยายค่ะ
นิยาย
ใช่
แล้วมีการดัดแปลงหรือว่าให้มัน
เอ่อก็มีการเพิ่มนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ไม่ไม่เยอะแต่ว่าเพื่อความสนุกเดี๋ยวต้องไปดูในซีรีส์ค่ะ
แล้วในฐานะผู้จัดเรารู้สึกยังไงบ้างคะในการทำงานในกอง
<laughs> ก็ โอ้ยดีใจไปแล้วก็ดีใจที่ทุกคนทีมงานตั้งใจน้องๆสามคนน่ารักแล้วก็ตั้งใจทำงานมากๆทำให้เอ่อซีรีส์เรื่องนี้มันออกมาสมบูรณ์แล้วก็เอ่อเป็นไปตามที่เราคิดค่ะ
อ่ะอ่ะพี่พูดกับครับพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ได้ครับ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศในกองตอนเราถ่ายทำ
บรรยากาศในกองคือเอาจริงๆต้องต้องบอกว่าผมมาทำเรื่องนี้เรื่องแรกด้วยซ้ำนะครับจริงๆโดยโดยส่วนตัวผมทำโฆษณามาตลอดฉะนั้นอันนี้จะเป็น long form เรื่องแรกที่ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องขอบคุณทางคุณแบงค์คุณแบงค์ชัยพฤกษ์ซึ่งซึ่งก็เป็นช่างภาพที่มือรางวัลเลยล่ะแล้วก็คุณทางทาง Motion Mind นะฮะเขาก็ approach มาว่าสนใจอยากจะทำเรื่องนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยทีแรกผมก็กล้าๆกลัวๆแต่ว่าพอได้ ได้ได้การได้ได้คุยกันแล้วแล้วก็เห็นเจตนารมณ์ที่ค่อนข้างแข็งแรงของของค่ายก็เลยคิดว่าเอาลุยอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็อย่างที่หมายได้พูดไปก็คือว่าความรักเนี่ยมันเป็นเหมือนของเหลวมัน fluid เนาะมันจะไปอยู่ในฟอร์มแบบไหนก็ได้ผมถือว่าความรักความรู้สึกเป็นเรื่องสากลมากฉะนั้นเราก็คนหนึ่งที่อยู่ใน community นี้เราก็มาแชร์ตรงนี้ด้วยกันสินะครับเออก็บรรยากาศในกองการถ่ายทำ production ทั้งหมดที่ทำก็เออเหมือน roller coaster เลยครับ อย่างนั้นแหละ
บอกเร็ว
คือ แต่แต่แต่เป็นประสบการณ์ที่ดีฮะ
ร่วมงานกับน้องๆน้องก็ใหม่เหมือนกันเราก็ใหม่เหมือนกันมีการคุยกันยังไงบ้างคะก่อนทำงาน
คือเราค่อนข้างให้ความสำคัญกับการเตรียมนักแสดงมากเพราะว่าเราใช้เวลาค่อนข้างเยอะในการในการ cast นะครับในการ audition เราทำจริงจังมากเพราะว่าตัวละครเออเพราะว่าหนังเออซีรีส์เรื่องนี้มันถูกขับเคลื่อนด้วยตัวละครเป็นหลักแล้วไม่ใช่สองสามคนเอ่อที่จะต้องชักกระเยาะกันตลอดในความรู้สึกฉะนั้นเราถึงเมื่อเมื่อได้ตัวแสดงได้มาแล้วเราต้องเราเลยต้องมีการเข้าเขาเรียกว่าคลาสกันหน่อยนะครับเป็นเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยล่ะก็ต้องขอบคุณครูอ้อนะฮะทั้งสามคนมาด้วยใจที่เต็มที่มากนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อตั้งใจทำงานแล้วก็ทุ่มสุดตัวฐานก็มาไม่เท่ากันบางคนนักเป็นนักแสดงมาแล้วบางคนยังไม่อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่เขาก็มาทำได้อย่างเต็มที่แล้วก็พาเรื่องไปในถึงจุดที่ควรจะเป็นอืมก็ต้องให้นะครับ
อ่ะพูดถึงน้องๆสามคนบ้างค่ะเดี๋ยวให้ลองแนะนำตัวแนะนำ character ชื่อตัวละครเราในเรื่อง อ่ะใครก่อนดี
นี่ก็ได้
สวัสดีค่ะเนโกะนะคะ ในเรื่องรับบทเป็นพี่แอร์ค่ะในพี่แอร์นะคะจะเป็นแฟนเก่าของน้องเพียวค่ะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบพูดน้อย
อืม
คิดเยอะ แล้วก็แคร์ภาพสังคมรอบข้างมากๆค่ะ
อ่าค่ะ Pundao ค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นเพียวค่ะ เพียวก็จะเป็นเจ้าของสตูดิโอเซรามิก แล้วก็ ส่วนตัวคิดว่าเป็นคนที่ค่อนข้างแพรวๆแล้วก็ เอ่อทำตามใจตัวเองละกัน ก็จะเป็นแฟนเก่าพี่แอร์แล้วก็ เป็นคนที่อยู่ตรงกลางความสัมพันธ์นี้ค่ะ เดี๋ยวมารู้จักน้องลอฟ
น้องลอฟ สวัสดีค่ะ เชลลี่นะคะ ในเรื่องรับบทเป็นลอฟค่ะ ลอฟก็จะเป็นเด็กช่างพูดช่างเจรจา แล้วก็เป็นคนที่เข้ามาใหม่ในชีวิตพี่เพียว มาสร้างสีสันให้กับพี่เพียว พี่เพียวจะเลือกหรือไม่เลือกก็รอติดตามในซีรีส์นะคะ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคือแบบว่าตั้งแต่ปล่อยโปสเตอร์มาจนวันนี้เราได้ดู อี พี แรกแล้ว พร้อมๆกับแฟนคลับด้วยเป็นยังไงบ้างแต่ละคน
ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้น
เชื่อว่าทุกคนตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตอนนี้ตอนนี้ก็ตื่น
กันหมด
มากๆ
เต้นอยู่อะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ตื่นเต้นอยู่
หัวใจจะหลุดออกมาแล้ว
อันนี้น้อง Pundao กำลังฮึบอยู่ค่ะหายใจเข้าหายใจออกอย่างนี้อยู่เลยค่ะ
หัวใจ หัวใจเกือบวายแล้วค่ะ
ตามชื่อเรื่องเลยค่ะ
อ่ะแล้วอย่างตอนที่เราถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะทั้งสามคน
ครับ
มันค่อนจริง ๆ มันค่อนข้างจะหลากหลายอารมณ์ใช่ไหมคะ แต่พอเราอยู่รวมกัน สาม คนแล้วค่อนข้างที่จะกลมกลืนแล้วทำให้บรรยากาศมันสนุกขึ้นมากๆ เพราะว่าพวกเราสามคนจริงๆแล้วค่อนข้างสนิทกันตั้งแต่ตอนเตรียมงานแล้ว พวกเราก็เลยมี ซีนเล็กๆ น้อยๆที่จะเล่นกันเองแบบ improvise ไปเองได้เลยด้วย
อืม
อ่ะแล้วพี่เปิดราคาเป็นไงบ้าง
เออจริงๆบรรยากาศในกองเนี่ยค่อนข้างอบอุ่นค่ะเหมือนเหมือนเรามาทำงานกับเพื่อนกับครอบครัวกับพี่ๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนพวกหนูสามคนเนี่ยมันจะเป็น chemistry ที่เราแบบคลิกกันแล้วเราผ่านการเวิร์กช็อปกันมาอะไรค่ะหน้างานจะเป็นการ support ซึ่งกันและกันช่วยเหลือกันและกันในด้านการแสดงแล้วก็เล่นกันหยอกล้อกันไม่ให้เครียดเกินไปใช่ค่ะ
กันง่ายมากเลยอ่ะ
อืม
ว่าไงคะ
น่ารักค่ะ
ว่าไงคะ อ๋อน่ารักน่ารักค่ะน่ารัก
น่ารัก
แล้วร่วมงานกับผู้กำกับเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากค่ะ
สนุก
ต้อง
สนุก
สนุก
ต้องเป็นคำถามแบบคลาสสิกเลยผู้
ค่ะ
เขาเขาตั้งเขาตั้งผมเป็นแม่อธิการครับเพราะว่า
กำกับดุไหมคะ
ทีมงานผู้หญิงหลากหลาย
คือกองของเรามันเป็นเหมือนคอนแวนต์เลยอะค่ะ เพราะว่า
อืม
สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นผู้หญิงหมดเลย แล้วเวลาทำงานอะมันก็จะมีความเขาเรียกว่า soft นุ่มนิ่ม พี่ผู้กำกับก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เออ อุ๊ยทำไมทำอย่างนั้น
ไม่เคยว่าไม่เคยว่า
โดนโดนหยิกหลังอยู่โดนหยิก
เดิน
เลย
หลังอยู่
หลังอยู่
ไม่เคยว่า อืม
ไม่อยากยืนตรงนี้
ตามชื่อเรื่องเลยค่ะ Roller Coaster อี พี แรกเราจะได้เห็นอะไรบ้าง
ซีรีส์
spoil นิดนึง
ได้เห็น
ใบใบแค่ว่าเห็นมากกว่าใน teaser แน่นอน
เยอะใช่ค่ะเห็นมากกว่าใน teaser มีอะไรให้เราแบบ find out อีกเยอะมากมีอะไรให้ดูให้ลุ้นอีกเยอะมากกว่าใน teaser เยอะมากๆค่ะ
มีอะไรบ้างคะคุณเพียว
เออ
คุณเพียวคะ
ได้เห็น
เอาค่ะ
ได้เห็น character ของแต่ละตัวละกันว่า
ใช่
เออ
เออเขามาทางไหนเขาเฮ้ยเขามาทางไหน
เขามา
มีความเป็นมายังไง
เขามีความเป็นมายังไง
อืม ใช่
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันแบบว่าความสัมพันธ์ของเขากับตัวละคร
อืม
ต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม
อืม
ใช่
อารมณ์อารมณ์มันจะประมาณไหนคะหมายถึงว่าแฟนคลับต้องเตรียมใจเตรียมอะไรไว้ไหมน้ำตา
ใน อีพีแรก
อย่าง
อย่าง
ยังค่ะ
อ่ายา
E อี พี แรกมันจะเป็นขออนุญาตเสริมนะ
หลอกล่อค่ะ
มันจะเป็นใช่ มันเป็นมันเป็น อี พี ที่ ปฐมบทอะเนาะมันเหมือนกับ มันเหมือนกับเราต้องแนะนำตัวละครให้ครบก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แนะนำตัวละคร
ว่าอย่างที่น้องเขาพูดก็คือเขามายังไงเขามีที่มาคือเด็กสามคนเออผู้หญิงทั้งสามคนเนี่ยเขา เออเราต้องการปูให้ชัดเจนว่าเขามาจากครอบครัวแบบไหนด้วยถูกไหมฮะสำคัญที่สุดเลยเพราะว่า ท้ายที่สุดแล้วตรงนี้มันสำคัญเพราะว่ามันจะมันจะมองให้เห็นเลยว่าเขาเขาเติบโตมาเป็นผู้หญิงคนนี้ได้ยังไงเอออย่างน้อยมาจากฐานครอบครัวแบบไหน ซึ่งมันจะมีผลต่อการตัดสินใจของเขา เวลาเข้ามาอยู่สามความสัมพันธ์นี้เข้าใจไหมฮะอันเนี้ยน่าสนุกเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะทำให้คนดูรู้สึกเอาละ จะเอาจะมองจากตรงไหนอะเหตุผลของใครเอามองอะไรเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยว่าจะเข้าข้างใครอยากให้ใครอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยสำคัญถึงอยากให้มาดู อี พี แรกด้วยกัน นะฮะไม่ต้องเตรียมน้ำตาฮะเตรียมเตรียมเตรียมเขาเรียกอะไรผู้หญิงเขาเออแบบ เตรียมใจอะไรเงี้ยปล่อย มันเหมือนกับ roller coaster รถไฟเหาะที่ค่อยๆกำลังขึ้น
อืม
เนี่ยอันนี้คือกำลังทำงานอย่างนั้นอยู่ แล้วเดี๋ยวมันจะเริ่ม อ่าอย่างเงี้ยฮะ ไม่รู้เป็นหรือเปล่า แต่พี่เป็น
เรียกได้ว่าถ้าดู อี พี หนึ่งวันนี้ อี พี ต่อไปมันจะต้องเข้มข้น
อ๋อแน่นอนฮะนะ
แน่นอนนะคะ
มันจะขึ้นสุดเลยไหมคะ
สุดๆสุดครับ
ก็คือยังหมดแปด
ใช่ครับ สุดแน่นอน
เราสามารถขึ้นสุดและลงสุดได้ทุก
ใช่
อี พี
ใช่
ทุก อีพี
เลยค่ะ ต้องรอติดตามนะ
น้ำตา
เราติดตาม
คะเรื่องนี้รอติดตามกันดูค่ะ
คนคนดูไม่แน่ใจแต่คนทำกำลังร้องไห้อยู่ตอนนี้
อ่ะเดี๋ยวให้ ฝาก
ฝากเลย
ซีรีส์กันวันนี้หน่อย
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะกับ Rollercoastertheseries รักขบวนนี้หัวใจเกือบวายค่ะ
ก็ on air วันแรกวันนี้แล้วนะคะ วันพุธ <laughs> วันพุธที่ สิบสาม สิงหาคมค่ะ ตอนสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
อืม
ทางช่อง สาม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สามารถชม Uncut Version นะคะ ผ่านทางช่องทาง Motion My Entertainment Channel ใน YouTube ได้ค่ะ แล้วเราก็มาขึ้นรถไฟขบวนนี้ไปพร้อมกันค่ะทุกคน
ครับเย
อ่าฝากด้วยนะค
้
ฝากด้วยค่
ฝากด้วย
ะ
ะ
นะครับ